สวัสดีค่ะเมนูนะคะ แกงป่าหมูนะคะ มีผักรวมนะคะกระผักรวมนะคะนี่นะคะที่เห็นนะคะ วัตถุดิบก็มีถั่วฝักยาวนะคะ ก็เป็นกระหล่ำนะคะ แล้วก็ขิงนะคะ กระชายนะคะพริกแดงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็หมูลวกแล้วนะคะ อันนี้หมูลวกแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เหม็นคาวนะคะ แล้วก็มีพริกแกงนะคะพริกแกงใส่เครื่องปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำวิธีทำได้เลยนะคะ เราวัตถุดิบของเราก็มีเรียบร้อยแล้ว เราก็เตรียมไปตั้งกระทะนะคะ เพื่อที่จะเอาแกงนะคะ เราจะทำใส่น้ำนะคะ แกงป่าใส่น้ำนี่คือใบนะคะ ใบกะเพรานะคะ ไม่ใช่โหระพานะคะ ใบกะเพรานะคะ นี่นะคะเราก็จะใส่ไปด้วยนะคะ ก็ไปทำกันได้เลยนะคะว่าที่ทำนะคะเราจะใส่อะไรลงไปนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่เราบอกตามที่เห็นนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็มีนะคะ หมูนะคะ แล้วก็ผักรวมนะคะ ขิงนะคะ กระชายนะคะพริกแกงกะเพรานะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ เติมลงไปนะคะ นี่นะคะก็นี่เราก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำให้น้ำเขาเดือดนะคะ นี่นะคะคือแกงนะคะ แกงป่านะคะ เนื้อหมูนะคะ ครบเครื่องแน่นจริง ๆนะคะ ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ มาชมนะคะ ให้เขาเดือดร้อนๆหอมๆนะคะกลิ่นชวนกินกับน้ำขนมจีนก็ได้นะคะอร่อยอร่อยไปเลยนะคะ นี่นะคะ หม้อนี้ก็ได้หลายคนนะคะ ได้หลายถ้วยเลยค่ะแต่ตักเสิร์ฟขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะสาธุค่ะ